พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha ที่มีคุณผู้ชมสนใจสอบถามกันเข้ามาครับว่า Tracer 700 จะมีโอกาสเข้าสู่ตลาดเมืองไทยหรือไม่ รวมถึงกระแสข่าวในโลกออนไลน์ขณะนี้ว่า Yamaha กำลังเตรียมแผนพัฒนา Tenere 300 จริงหรือไม่ วันนี้มีคำตอบให้ฟังกันครับ ความจริงแล้วเรื่องราวของ Tracer 700 นั้นผมได้พูดไปหลายครั้ง แต่ว่าหลายท่านคงไม่ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง ก่อนหน้านี้ Yamaha นำรุ่น MT-07 XSR 700 รวมถึง Tenere 700 รุ่นใหม่ล่าสุด เพิ่งเปิดตัวไปในเมืองไทย ในงาน Motor Expo 2019 ด้วยราคา 439,000 บาท ก็เป็นโมเดลที่ 3 ในตระกูลของเครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 700 ซีซีของ Yamaha แต่ว่า Tracer 700 ทำไมถึงไม่เข้าสู่ตลาดเมืองไทย เหตุผลก็เป็นเพราะว่ารุ่นนี้เป็นการผลิตในยุโรปครับ ซึ่งการส่งรถมอเตอร์ไซค์จากยุโรปเข้าสู่ตลาดเมืองไทย จะมีกำแพงภาษีที่สูงมาก ราคาค่าตัวจะพุ่งขึ้นไปจนไม่สามารถแข่งขันได้ในตลาดเมืองไทย เพราะฉะนั้น Yamaha ก็เลยตัดสินใจไม่นำ Tracer 700 เข้าสู่ตลาดเมืองไทยนั่นเองครับ หลายคนที่เฝ้ารอคอยรุ่นนี้อยู่ ต้องขอแสดงความเสียใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าปัญหาก็คือเรื่องของฐานผลิตที่แตกต่างกันนั่นเอง เพราะถ้าหากว่ามีการนำเข้าจากยุโรปมาสู่ตลาดเมืองไทย ราคาจะพุ่งขึ้นไประหว่าง 400,000 ถึง 500,000 บาท ก็เชื่อว่าคงขายไม่ได้ในเมืองไทยครับ ส่วน Tenere 700 กำลังสร้างชื่ออย่างโดดเด่นในตลาดยุโรป รวมถึงเมืองไทยของเราก็ถือว่ามีกระแสตอบรับที่ดีพอสมควร มันคือมอเตอร์ไซค์แนว Enduro Adventure ที่กำลังมาแรงด้วยเครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 700 ซีซี บล็อกพื้นฐานเดียวกันกับรุ่นของ MT-07 และ XSR 700 แต่อย่างไรก็ตามราคาในเมืองไทยของเราอยู่ที่ 439,000 บาท ก็จะเห็นว่าราคานั้นค่อนข้างสูง ถ้าเปรียบเทียบราคากับ MT-07 แล้วแตกต่างกันอย่างมาก เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไม MT-07 ถึงขายดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด อย่างไรก็ตาม ขณะนี้นิตยสารมอเตอร์ไซค์คริสโมของอิตาลีได้สัมภาษณ์ผู้บริหารของ Yamaha Motor ยุโรปก็คือมิสเตอร์ฟาบิซิโอ คอซี่ ตำแหน่ง Product Communications Manager ก็หมายถึงผู้จัดการฝ่ายสื่อสารผลิตภัณฑ์ของ Yamaha Motor ยุโรปนั่นเอง โดยทางมอเตอร์ไซค์คริสโมได้สอบถามถึงแผนการพัฒนามอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่อย่างเช่น Tenere 300 มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนในตลาดยุโรป ทางฟาบิซิโอ คอซี่ได้กล่าวว่า มันเป็นเรื่องยากที่จะพูดถึงมอเตอร์ไซค์รถใหม่ในอนาคต ซึ่งในเวลานี้ทาง Yamaha ก็มีการวางขายรุ่น Tenere 700 และ Super Tenere 1200 ก็จะเห็นได้ว่า Yamaha มีการพัฒนาสินค้าตามความต้องการของตลาด ขณะที่รถในแนวทางเดียวกันนี้กับทางค่ายของ BMW KTM ต่างก็ได้รับความสนใจจากตลาดเป็นอย่างดีเหมือนกัน ดังนั้นถ้าหากว่าตลาดมอเตอร์ไซค์มีความต้องการรถในคลาสนี้ ซึ่งก็หมายถึง Tenere 300 ทางยามาฮ่าก็พร้อมที่จะตอบสนองความต้องการตรงนี้อย่างแน่นอนในอนาคต ซึ่งการตอบเช่นนี้ไม่ได้หมายความว่ายามาฮ่านะครับกำลังเตรียมแผนพัฒนา Tenere 300 แต่อย่างใด เพียงแต่บอกว่าถ้าในอนาคตตลาดมีความต้องการรถแบบนี้แล้วก็ยามาฮ่านั้นทำให้ตลาดอย่างแน่นอนครับ คราวนี้เรามาดูยอดขายของคู่แข่งในกลุ่มนี้ก็คืออย่างเช่น Kawasaki Versys X 300 ก็ปรากฏว่าขายไม่ค่อยดีในยุโรป รวมถึงเมืองไทยของเราเองก็เช่นกัน 6 เดือนแรกของปี 2563 ที่ผ่านมาก็คือเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน ปรากฏว่ายอดขายของ Versys X 300 ทำได้เพียงแค่ไม่ถึง 100 คัน ย้ำนะครับว่า 6 เดือนแรกของปีนี้ ขายได้เพียงแค่ไม่ถึง 100 คัน เฉลี่ยแล้วเดือนละ 10 กว่าคันเท่านั้นเองครับ หรืออย่าง BMW G310 GS 6 เดือนแรกของปีนี้ก็ขายได้เพียงแค่เดือนละ 10 กว่าคันเช่นกัน ยอดขายน้อยมาก Benelli TRK 251 นะครับมอเตอร์ไซค์แนวทางของ Sport Adventure อีกรุ่นหนึ่งทำยอดขายได้ใกล้เคียงกันครับ เดือนละ 10 กว่าคัน ที่แย่กว่าใครเพื่อนก็คือ Ducati Scrambler 400 2 สูบ L-Twin ขายได้เพียงแค่ 10 กว่าคัน ตลอดช่วง 6 เดือนแรกของปีนี้ ดูจากทิศทางของตลาดแล้ว เชื่อว่ายามาฮ่าจะไม่ทำ Tenere 300 ออกสู่ตลาดอย่างแน่นอน เพราะว่าคู่แข่งแต่ละค่ายขายไม่ได้กันเลย เว้นแต่ว่ายอดขายของ Versys X 300 ทะลุเปรี้ยงปร้างขึ้นมา หรือแม้แต่ BMW G310 GS ขายดิบขายดีถล่มทลาย ถ้าแบบนี้แล้วก็ได้เจอแน่ครับ Tenere 300 cc ความจริงแล้วขณะนี้นะครับ WR155 กำลังขายดิบขายดี กระแสกำลังมาอย่างร้อนแรง ความจริงแล้วถ้ายามาฮ่าจะทำ WR 250 ออกมาในกลุ่มของ Enduro ไปเลย เพื่อสู้กับ Honda CRF 250L หรือว่า Kawasaki KLX 250 KLX 230 ก็ตาม ซึ่งในกลุ่มนี้ยอดขายต่อปีนะครับยังคงสูงมากอยู่ โอกาสในการทำตลาดนั้นจะมีมากกว่า Tenere 300 อย่างมากมายทีเดียว สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในกลุ่มของมอเตอร์ไซค์แนวทาง Sport Adventure หรือ Enduro ขนาด 300 cc นั้น วันนี้ตลาดปิดครับ โอกาสจะได้เห็น Tenere 300 เป็นไปได้น้อยมาก หรือเป็นไปไม่ได้เลย และจากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกยืนยันกับคุณผู้ชมเลยครับว่า Yamaha ไม่มีแผน Tenere 300 ในเวลานี้อย่างแน่นอนครับ